อุ้ยหนาวมากเลยห้องเนี้ย มีคนอยู่ทั้งนั้นเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของคุณหมอบิ๊กค่ะ วันนี้เราจะพามาชมเคส จมูกผิดรูปนะคะ เป็นเคสจมูกผิดรูป ที่น่าสนใจมากสำหรับเคสคนที่เคยเสริมมาแล้วแก้มาแล้ว แล้วมีปัญหาจมูกระดับนี้นะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูกันเยอะๆก่อนสำหรับคนไหนที่เป็น เอฟ ซี ของคุณหมอบิ๊ก แล้วมาดูปัญหาเคสนี้ค่ะ พี่เอ็มพยายามซูมให้เห็นหน้าจอ ซูมให้เห็นปัญหาจมูกเคสนี้ว่าทำไมเขาถึงต้องมาแก้ไขโครงสร้าง ตัดสินใจมาแก้ไขโครงสร้างจริงๆแล้วผ่านการเสริม ผ่านการที่เรียกว่าไปปรึกษามาหลายที่ นะคะ ไม่มีใครสามารถแก้ปัญหาได้ วันนี้ค่ะ มาที่ เอ สี่สิบห้า Clinic และมาเป็นลูกสาวคุณหมอบิ๊ก คนล่าสุดประจำวันเริ่มต้นของสัปดาห์สำหรับวันที่ เก้า มีนานี้จำวันที่ไว้ให้ดี เพราะว่าพี่เอ็มจะมาอัปเดตหลังตัดไหม หนึ่ง เดือน สาม เดือน ให้ทุกท่านได้ชม อย่าลืมว่าจำวันที่เคสนี้ไว้ให้ดี อยากดูอัปเดตเรื่อยๆ งานแก้ไขโครงสร้างไม่ได้มีดีแค่หลังทำ แต่เรามีดีแบบต่อเนื่อง มีดีระยะยาว ทรงจะยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้น ทรงที่เห็นหลังทำไม่ใช่ทรงที่สวยที่สุด ทรงที่สวยที่สุดต้องรอให้จมูกรัดแกนและเข้าที่ดีก่อน นะคะ เมื่อกี้โอเจอคนนี้เลยใช่แล้ว จมูกยากไหม ให้ดูก่อนว่าจมูกยากไหม บอกก่อนว่าเคสนี้ค่ะ เขาผ่านการเสริมมาแล้ว เสริมด้วยเทคนิคปกติ อาจจะมีรองปลายบ้าง รองปลายด้วยวัสดุต่างๆนานาบ้าง แล้วเขา ทำจมูก แก้จมูก เสริมจมูก นะคะ กับคลินิกและหมอที่มีชื่อเสียงพอสมควรนะคะ ปรากฏว่าจมูกที่ออกมาค่ะทุกคนมันเป็นแบบนี้ เรามาดูปัญหาเคสนี้กันดีกว่า ทุกคนอาจจะตกใจเสียงดังนิดนึง เรามาดูปัญหาเคสนี้กันดีกว่าค่ะว่าเคสนี้เขามีปัญหา อะไรบ้าง ใครที่เป็น เอฟ ซี คุณหมอบิ๊กตอบได้ไหมคะว่าเคสนี้เขามีปัญหาตรงไหนบ้าง ถึงต้องเลือกมาแก้ไขปรับเปลี่ยนโครงสร้างนะคะ แก้ใหม่ทั้งหมด ยกเครื่องจมูกใหม่ทั้งหมด เวลามองหน้าตรงค่ะ เห็นไหมคะ จุดที่เป็นหน้าตรงของคนไข้ ทุกคนเห็นไหมว่าจมูกมีความขอบ มีความแท่งทรงดูแข็งไม่ละมุน จุดที่หนึ่ง จมูกเป็นแท่ง ทุกคนเห็นเห็นความแท่งไหมคะ เห็นความแท่งเหมือนกันไหมคะว่าหน้าตรงเห็นขอบเห็นแท่งเห็นความใสชัดเจนคนไข้ไม่ได้แต่งหน้ามานะ เคสนี้คนไข้ไม่ได้แต่งหน้ามานะ เป็นจมูกของคนไข้เองจริงๆ แต่ทำไมเห็นว่ามันใสเป็นแท่งซิลิโคนชัดเจนแบบนี้ เป็นจุดที่ทำให้รู้ว่าไม่ธรรมชาติผ่านการเสริมผ่านการแก้มาแล้ว และมีความแท่งชัดเจน ซิลิโคนกดทับปลายจมูกค่ะ มีร่องเกิดขึ้น มีร่องเกิดขึ้นที่เหนือ เหนือรูจมูก ทุกคนเห็นไหมคะ พอมีร่องเกิดขึ้นเหนือรูจมูก เคสนี้เนื้อน้อยหนังบาง จึงเป็นเหตุให้เกิดเขาเรียกว่าจมูกหนีบ จมูกหนีบเป็นยังไง หลายๆคนคงเคยได้ยินคำว่าเย็บอินเตอร์โดม จะเหมือนกับการเย็บอินเตอร์โดมนะคะ ที่เย็บให้ปลายมันพุ่ง แต่มันกลับไม่พุ่ง มีร่องเกิดขึ้นเหนือรูจมูกสองข้าง ไม่พอค่ะ ผลจากการเสริมและแก้ในครั้งก่อน ทำให้รูจมูกสองข้างไม่เท่ากันและผิดรูป เห็นความบิดผิดรูปไหมคะ เนื้อสองข้างค่ะ เว้าไม่เท่ากัน ด้านนี้เนื้อเยอะกว่า ด้านนี้เนื้อน้อยกว่า จึงทำให้จมูกมีความเอียงหรือไม่เอียง เอียงหรือไม่เอียงคือดูไม่ออก แต่เป็นเพราะเนื้อมันเว้า เนื้อบางส่วนขาดหายไปและทำให้หน้าดูมีอายุ เพราะขอบแท่งจัดเต็ม มาดูมุมด้านข้างค่ะ มุมด้านข้างทุกคนเห็นร่องไหมคะ เห็นร่องที่เกิดขึ้นบริเวณเหนือรูจมูกไหมคะ ร่องที่เกิดขึ้นนี้เกิดทั้งสองฝั่ง ทั้งด้านซ้ายทั้งด้านขวา มีร่องด้านล่างและมีขอบร่องด้านบนเหนือสันจมูก อยู่ข้างๆสันจมูก ทำให้หน้าดูมีอายุและดูแข็ง วันนี้เราจะแก้ใหม่ เราจะแก้ใหม่ปรับเปลี่ยนโครงสร้างจมูกใหม่ทั้งหมดนี่ เอฟ ซี หมอบิ๊กเขาพิมพ์มาก่อนเลย พิมพ์มาก่อนเลยพิมพ์ บี หนึ่ง มาเลยค่ะ เอฟ ซี คุณหมอบิ๊กค่ะ Facebook ปิดกั้นการมองเห็นนะคะ แต่ว่าเราทุกคนจะยังมองเห็นกันอยู่ ถ้าทุกคนช่วยกันนะคะ ช่วยกันพิมพ์ บี หนึ่ง นะคะ มาเป็นกำลังใจให้คุณหมอเคสนี้เป็นเคสยากมากปัญหาอีกเคสหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าคุณเปลี่ยนซิลิโคนเป็นสิบเป็นร้อยแท่ง จมูกคุณก็จะได้แบบนี้ จะไม่เปลี่ยนจากทรงทรงนี้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์วันนี้เรามาแก้ไขโครงสร้างเนื้อน้อยหนังบางเห็นขอบเห็นแท่งเห็นความใสหน้าดูมีอายุ เราจะมาลดอายุกันด้วยการเพิ่มเนื้อบริเวณสันจมูก เราจะมาเพิ่มปลายจมูกให้ดูได้องศามากขึ้น เพิ่มปลายให้มีมิติและได้องศามากขึ้นนะคะ ด้วยการยืดผนังกั้นจมูก เราจะมายืดผนังกั้นจมูกกัน พร้อมทั้งเคสนี้ค่ะผ่านการแก้ผ่านการเสริมมาจะมีติ่งบริเวณนี้ทุกคนมองเห็นติ่งบริเวณนี้ไหมคะ มีติ่งโผล่ออกมาจากข้างในรูจมูก ซึ่งถ้าคุณแก้แบบเปลี่ยนซิลิโคนติ่งนี้ไม่มีทางหายไปแน่นอน บริเวณปลายเห็นหัวซิลิโคนไหมคะ หัวชัดเจนมาก เป็นร่องเป็นขอบเป็นหัวซิลิโคนชัดเจน จุดจุดนี้ที่เป็นขอบเป็นร่องนูนลงไปเห็นแต่หัวนั้น หลายๆเคสเกิดจากการเย็บอินเตอร์โดมที่หวังจะให้จมูกเรียวเล็ก วันนี้ค่ะ สดๆร้อนๆเดี๋ยวเราจะพาไปชมในห้องผ่าตัด ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับกำลังใจอยากได้คิวไวๆถูกไหมสำหรับกำลังใจพิมพ์ บี หนึ่ง มาเยอะมาก เอฟ ซี คุณหมอบิ๊ก ขอบร่อง ความสัน ความแท่งแม้กระทั่งรอยต่อระหว่างหัวตา เราจะปรับองศาทุกมุม ให้ดูละมุนที่สุดด้านข้างเห็นขอบเห็นร่องตั้งแต่ ระหว่างตายาวลากลงมาถึงสันจมูกเห็นแต่หัวซิลิโคนที่โดดขึ้นมานะคะ เราแก้ใหม่ให้เป็นจมูกที่ปกติก่อน แล้วค่อยพัฒนาสู่ความสวยงามจากจมูกที่ติดลบ ไม่ใช่ลบหนึ่งแต่ลบสองลบสามจนถึงลบสิบ เราจะปรับใหม่ พร้อมหรือยังคะ เสร็จหรือยังคะ โอเค ตอนนี้คุณหมอเสร็จเคสเรียบร้อยแล้ว ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเคสนี้สดๆร้อนๆให้คุณหมออธิบายเองเลย สดๆร้อนๆในห้องผ่าตัดค่ะ จมูกใหม่ล่าสุดค่ะ จมูกใหม่ล่าสุด เดี๋ยวจะให้ดูมุมของเคสนี้ เนื้อน้อยหนังบางจนแบบช้ำเลย เนื้อน้อยหนังบางสุดๆนะคะสำหรับเคสนี้ นี่คือสดสดร้อนๆนะคะ สดสดร้อนๆเลยค่ะ หลังทำสดสดร้อนๆ เอฟ ซี หมอบิ๊กพิมพ์มาเองเลยนะ พิมพ์ บี หนึ่ง มาเองเลย จมูกเคสนี้ที่พี่เอ็มอธิบายไปเมื่อสักครู่ค่ะ เป็นงานแก้ไขปรับเปลี่ยนโครงสร้าง ยกเครื่องจมูกใหม่ทั้งหมดนะคะ เป็นการแก้ไขปรับเปลี่ยนโครงสร้างคือยกเครื่องจมูกใหม่ทั้งหมดเลย เห็นไหมคะว่าปลายจมูกของเคสนี้ดีดขึ้นมาแล้วนะคะ ปลายดีดและตั้งขึ้นมาแล้วจากเดิมคือปลายจมูกขาดองศาที่ชัดเจน ปลายจมูกขาดองศาที่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าปลายจมูกนั้นงุ้มตกดูไม่เด่นนะคะ ปลายงุ้มตกองศาไม่เด่น อ่ะ ให้ดูรูป before นี่คือจมูกเดิมเห็นไหมคะ จมูกเดิมนั้นปลายจมูกมีความตกและความโด่งนั้นน้อยกว่าหน้าผาก แต่ตอนนี้ค่ะจมูกใหม่ล่าสุดคุณหมอปรับองศาขึ้นมาใหม่ ปรับองศาขึ้นมาใหม่ให้ปลายจมูกมีความพุ่งเพื่อให้ balance กับหน้าผากคางนะคะ เป็นสัดส่วนที่ถูกต้องตาม Golden Ratio ของใบหน้า เดี๋ยวเรามาให้คุณหมอวิเคราะห์ปัญหาเคสนี้กันดีกว่า มาให้คุณหมอวิเคราะห์ปัญหาเคสนี้ เมื่อกี้อธิบายให้ดูรูปไปแล้ว ให้ดูรูปไปแล้วว่าปัญหาคืออะไรบ้าง และคุณหมอแก้ปัญหายังไง
โอเค
อ่า
อันนี้ดูด้านข้างก่อน ก็ถ้าดูด้านข้างก็จะสังเกตว่าทรงเขาปลายเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดมาสัมผัสดูจะรู้ว่า มันหลังมากนะครับ มันตึงมาก มีพังผืดเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะมาก แม้ว่าจะทำมาแค่สองครั้งก็ตามนะครับนะ
อืม
ทำให้ปลายเนี่ยมันงุ้มลงแล้วก็ไม่พุ่งอย่างที่ควรจะเป็น นะครับ แล้วก็จะสังเกตว่าทางด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่ามีร่องที่เกิดจากการรัดตัวของพังผืดนะครับ รอบๆตัวซิลิโคนทำให้มันเกิดการ
อืม
ตกลงไปเป็นร่องตรงระหว่างปลายกับปีกกับปีกจมูกนะครับ
มีร่องสองข้างด้วย
ใช่ ฝั่งซ้ายก็มี นะครับ แล้วก็สังเกตว่า ปีกเนี่ยมันเหมือนจะห้อยลงมาเยอะเกินไป แต่จริงๆเนี่ย
อืม
เหมือน columella เนี่ยมันตัวตรงตรงแกนเนี่ยมัน ย้อนกลับขึ้นไปมากกว่า นะครับ
หมายความว่าแกนซิลิโคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับตรงแกนตรง columella ตรงจมูกเนี่ยมันย้อนย้อนขึ้นไปนิดนึง
อื
นะครับ
ม
ปีกไม่ได้ห้อยมากนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าดูหน้าตรงคนนี้ก็จะสังเกตว่าคนนี้มีเรื่องของการเห็นสันเห็นขอบที่ชัดเจนของตัวซิลิโคนนะครับ แล้วก็ถ้าดูในรูปดีๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีร่องตรงที่เราพูดไปเมื่อกี้เนี่ยร่องระหว่างปลายกับปีก นะครับตรงบริเวณนี้
สองข้างชัดเจน
ใช่ ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดร่อง ทางด้านล่างด้วยตรงนี้นะครับ แล้วก็คนนี้ก็จะมีเรื่องของกระดูกปีกนก ที่เห็นในรูเนี่ยเล็กๆเนี่ยมัน เลยออกมานิดนึงมันปูดออกมานิดนึงที่มันผิดรูปไปของกระดูกปีกนกนะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ ก็แล้วก็แก้โดยการเทคนิคเพิ่มเนื้อนะครับ แล้วก็ ปรับแต่งกระดูกปีกนก แล้วก็แก้ไขพวกร่องต่างๆ ให้ดู ให้จมูก คือจริงๆคนนี้จมูกผิดรูปให้กลับมาดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นดีกว่านะไม่ไม่ได้ถึงขนาดแบบ
อืม
สวยเลิศอะไร <laughs> ก็คือให้กลับมาเป็นธรรมชาติมากที่สุด นะครับ โอเคแล้วก็ปรับทรงแค่นั้นเอง
อ่ะโอเคนี่และนี่คือหลังทำค่ะทุกคน หลังทำคุณหมอปรับองศายังไงคะให้มัน balance กับสัดส่วน
อ๋อ ก็ คนนี้ก็คือ เอ่อจริงๆพี่เขาชอบให้หัวตาต่ำลงมานิดนึง แต่นี้ตอนนี้ยังดูบวมอยู่นะครับ
อืม
เราก็แค่ลดหัวตาลงนะครับ แล้วก็ปรับ slope ให้มันขึ้นมานะครับ แล้วก็วางปลายให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ดึง columella ทางด้านหน้านี้ออกมานะครับ ก็ทำให้จมูกมันกลับมาค่อนข้าง ดูเป็น ธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็ ตัวร่องตัวอะไรที่มันเคยเกิดขึ้น แล้วก็ แก้ไขโดยการเพิ่มเนื้อเข้าไป ตรงบริเวณร่องตรงนี้ก็เช่นกัน ร่องตรงนี้ก็เช่นกัน
อืม สังเกตเลยว่าร่องบริเวณสันจมูกนะคะ ข้างๆคือหายไปหมดเลย ระหว่างหัวตาระหว่างคิ้วคือหายระหว่างขอบของจมูกก็หาย และบริเวณปลายทั้งสองข้างค่ะจำได้ไหมว่าเคสนี้
อันนี้จะดูช้ำนิดนึงเพราะผิวเขาบาง
ใช่จำได้ไหมว่าเคสนี้เขามีร่องเกิดขึ้นทั้งสันและปลายลากยาวลงมาเลย แต่ณตอนนี้คุณหมอเติมเต็มเข้าไป แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ณตอนนี้ยังมีความบวมยังมีความช้ำ ตอนนี้คุณหมอดึงองศาบริเวณปลายจมูกที่มันเคยงุ้มตก ให้มันเชิดขึ้น ทรงงามมากเขาบอกว่าเจอพี่เมื่อเช้าเขาจำได้ ทรงเปลี่ยนทรงงามมาก ปลายจมูกยกตั้งขึ้นเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งความโด่งที่เกิดขึ้นค่ะ มันสามารถโด่งขึ้นได้กว่ารูป before จำได้ไหมทุกคน ปลายจมูกเดิมนะคะ ปลายจมูกเดิมที่เราเห็นเห็นไหมคะ ปลายมันค่อนข้างงุ้มตกลง ปลายคือไม่โด่งไม่พุ่งเลย เห็นไหมคะ ปลายไม่โด่งไม่พุ่ง แต่ปลายจมูกณตอนนี้ค่ะ คุณหมอยืดปลายและดึงองศาปลายจมูกออกมาให้มีความโดดเด่นขึ้น ซึ่งจากเดิมสิ่งที่เด่นที่สุดบนหน้าของเคสนี้จะเห็นได้เลยว่าจะเป็นหน้าผาก จะเป็นหน้าผากที่มีความเด่นเป็นจุดที่สูงที่สุดนะคะ เป็นจุดที่สูงที่สุดแต่ปลายจมูกกลับ drop ลง เตี้ยลงและงุ้มลง ตอนนี้เราปรับองศาใหม่ เราดึงปลายจมูกให้โด่งให้พุ่งขึ้น ให้เป็นจุดเด่น จุดกึ่งกลางจมูกเป็นจุดที่เด่นที่สุด หน้าผาก slope ปรับดีดปลายให้พุ่ง บริเวณสันจมูกยังมีความบวมอยู่
อยู่
นะคะ บริเวณสันจมูกยังมีความบวมอยู่ ทุกคนอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทรงดูบวมๆช้ำๆนะคะ เพราะว่าเคสนี้แก้ไขปรับเปลี่ยนโครงสร้างคือยกเครื่องใหม่ทั้งหมด เวลาที่เรามองหน้าตรงจะเห็นได้เลยว่ารูจมูกจิกเป็นรูปสามเหลี่ยมทั้งสองด้าน เห็นไหมคะ รูจมูกจิกเป็นรูปสามเหลี่ยมทั้งสองด้าน ตอนนี้ค่ะ รูจมูกที่จิกมันหายไปแล้ว รูจมูกที่จิกมันหายไปแล้ว เดี๋ยวให้ดูรูจมูกกัน จุดจุดนี้หลายคนอยากเห็น ปลายซิลิโคนเดิมเห็นเป็นหัวแท่งชัดเจนมาก พร้อมกับรูจมูกที่จิกผิดรูปและมีติ่งอยู่ข้างในรูจมูก รูจมูกใหม่ล่าสุดค่ะ คุณหมอเติมเนื้อเข้าไปบริเวณด้านข้างที่เป็นร่อง ตอนนี้เป็นรูจมูกในฝันของใครหลายๆคนแล้ว รูจมูกสวยมาก เป็นองศาที่ถูกต้องนะคะ เป็นองศาที่ถูกต้องแล้ว นี่คือเคสแก้ไขปรับเปลี่ยนโครงสร้าง รูจมูกสองข้างเป็นองศาที่ถูกต้องแล้ว และปลายจมูกตอนนี้ค่ะ ให้ดูมุมไกลค่ะ ทุกคนเห็นองศาของปลายจมูกที่มันตั้งขึ้นไหมคะ ปลายจมูกถูกยกตั้งขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากเดิมหน้าผากเด่นกว่าจมูก ณ ตอนนี้จมูกดึงขึ้นมาให้เด่นขึ้นแล้ว เนื่องจากเคสนี้มีความตึงความรั้งจากการเสริมซิลิโคนมาครั้งก่อน คุณหมอใช้การเลาะพังผืดทั้งหมดนะคะ ปรับแต่งปลายให้มันโด่งให้มันพุ่ง ด้วยการดีดปลายให้มันพุ่งขึ้น ด้วยเทคนิคที่เรียกว่าการแก้ไขโครงสร้างเทคนิคยืดผนังกั้นจมูก ยืดปลายดีดปลายเป็นองศาที่สวยมากตอนนี้ น่าดูละมุนมาก เพราะว่าไม่ขอบไม่แท่งไม่เงา บอกก่อนว่าเคสนี้เนื้อน้อยขั้นสุด เนื้อน้อยขั้นสุดดูยังไงคะ บริเวณสันจมูกเห็นขอบเห็นเงาชัดเจนมากๆนะคะ ไม่ได้ไม่ต้องทำการไฮไลท์เลย แต่ว่าเห็นขอบเห็นเงาชัดเจนมากๆ จมูกใหม่ล่าสุดค่ะ หมอกลบขอบกลบเงาทุกอย่างมาดูมุมหน้าตรงกันดีกว่า นี่คือมุมหน้าตรงนะคะ ปลายจมูกถูกตั้งขึ้นทรงละมุนมากๆ ข้างๆสันจมูกจะมีรอยช้ำนะคะ เพราะเนื้อเดิมค่อนข้างน้อย คุณหมอใช้เทคนิคเพิ่มเนื้อเติมลงไป เวลาที่จมูกเรารัดแกน จมูกเราจะไม่ขอบ จะไม่แท่ง จะไม่เงา นะคะ ทีนี้มุมข้างอีกหนึ่งมุม ดูมุมด้านข้างอีกหนึ่งมุมสังเกตหน้าผากตัด slope มาดีดปลายเป็นองศาที่สวยที่สุดนะคะ เป็นองศาที่สวยที่สุดเมื่อเราเปรียบเทียบกับรูปก่อนแก้ ทุกคนเห็นรูปก่อนแก้ไหมคะ รูปก่อนที่จะแก้โครงสร้างจะเห็นได้เลยว่ารูจมูกสองข้างนั้นเปิดเชิดขึ้นมา รูจมูกสองข้างเปิดเชิดขึ้น แต่ปลายจมูกณตอนนี้เราดึงองศามาให้เด่นที่สุดเราดึงองศาบริเวณปลายจมูกขึ้นมาให้เด่นที่สุด ให้รับกับหน้าผากเป็นองศาที่สวยที่สุดของเคสนี้ นี่คือความพิเศษของงานแก้ไขโครงสร้าง ซึ่งการเสริมแบบปกติไม่สามารถทำได้ ปลายที่ดีดที่โด่งที่พุ่งนี้ไม่มีสิ่งแปลกปลอมนะคะ ไม่มีสิ่งแปลกปลอม ไม่ได้ใส่ซิลิโคนที่ปลายจมูก ไม่ได้ใส่กอเทค ไม่ได้ใส่เมดพอ ไม่ได้ใส่ พี ซี แอล เป็นของของคนไข้เองล้วนๆ เราใช้เนื้อเยื่อและกระดูกของคนไข้เอง มีความบวมมีความช้ำมากกว่าปกติ แต่ว่ากล้าที่จะเอามาให้ทุกท่านได้ชม เพราะอยากให้เห็นว่าทรงจมูกมันเปลี่ยนแปลงไปมากๆค่ะเดี๋ยวเรามารอชมอัปเดตหลังถอดเฝือกตัดไหมกันสำหรับเคสนี้จำวันที่ไว้ให้ดีจำวันที่ไว้ให้ดีนะคะสำหรับเคสนี้วันที่ เก้า มีนา เดี๋ยวเรามารอชมอัปเดตหลังจากที่ความบวมหายไป หลังจากที่ความบวมความช้ำหายไปว่าทรงจมูกจะสวยเปลี่ยนเป๊ะได้ขนาดไหนนะคะ จะเห็นได้เลยว่าตอนนี้สิ่งที่ทุกท่านได้เห็นนี่คือความเรียวสดๆคือปลายมันโด่งขึ้น ใส่ซิลิโคนมาทำไมโด่งไม่ได้ ทำไมยาวไม่ได้ ทำไมพุ่งไม่ได้ เพราะนี่คือการแก้โครงสร้าง เราไม่ได้เอาซิลิโคนไปใส่ เราไม่ได้เอาซิลิโคนไปยืด เราเอาโครงสร้าง เราแก้โครงสร้างยืดด้วยโครงสร้างของคนไข้เอง ปลอดภัยระยะยาวไม่ต้องกลัวการสุ่มเสี่ยงต่อการทะลุแน่นอน นี่คือความพิเศษของเทคนิคที่ห้า และนี่คือเคสของคุณหมอบิ๊กดีดปลายพุ่ง ดีดพุ่งทุกเคส ดีดไปไกล ดีดเด้งทุกเคสเลยนะคะ เพราะว่าเป็นงานแก้ไขโครงสร้างซึ่งเป็นงานเสกสรรปั้นแต่งสามารถรังสรรค์จมูกที่ไปต่อไม่ได้ ให้ไปต่อได้เพิ่ม ทั้งความยาว นะคะ ทั้งความยาว ทั้งปลายที่โด่งที่พุ่ง ทั้งร่องรูจมูก บริเวณปลายจมูก ทั้งสันจมูกที่เป็นขอบเป็นร่อง รูจมูกเดิมคือจิกผิดรูป รูจมูกเปิดเชิดโง่เฮงไม่ได้ เราปรับองศาใหม่เพื่อเป็นองศาที่โง่เฮงดีที่สุด สวยรับทรัพย์ ปรับโง่เฮงทำแล้วเงินต้องเข้า นะคะทำจมูกแล้วเงินต้องเข้าเพราะถ้ารูจมูกเปิดเชิดเงินจะออกเก็บเงินไม่อยู่ หน้าตรงจะเห็นได้เลยว่ารูจมูกจิกเปิดเชิดแต่ตอนนี้คือมันหายไปหมดแล้วค่ะ เห็นแต่ปลายจมูกที่มีความนวลเนียนละมุนและเนื้อจมูกที่มีมากขึ้น เพราะว่านี่คือเทคนิคเพิ่มเนื้อที่เราเพิ่มเข้าไปที่จมูกของเคสนี้ เพื่อการรัดแกนที่เยอะขึ้นนะคะ เวลาที่จมูกมีการรัดแกนจมูกจะได้ไม่ขอบไม่เงานั่นเอง วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคนไข้ไปทำการบล็อกทรงและพักผ่อนกันแล้ว ขอบพระคุณมากๆค่ะ